I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ มีบอลให้เล่นเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ4คู่เน้นๆนะครับว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับแต่เดี๋ยวไปย้อนที่เมื่อวานนะครับผมที่ให้ไป4คู่นะครับก็ไปที่คาราบาวครับนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 3-3 นะครับเป็นเกมที่เรียกว่ายากลำบากมากของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนนั้นคู่ที่2นี้รองเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ แพ้กับเชลซี 0-2 นะครับแล้วก็คู่ที่3สเปอร์นะครับสเปอร์ก็เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 2-1 นะครับผมแล้วก็ คู่ที่4ไปกันที่ปารีสนะครับปารีสก็ อันนี้คืองงมากเสมอกับลอริยองครับทีมที่อยู่รองบ๊วยของตาราง 1-1 นะครับ และเกมนี้ก็เซร์คิโอ รามอสครับตามสูตรครับโดนใบแดงอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนี่นะครับบอลประมาณนึงนะครับผม ก็ไปกันที่คู่แรกนะครับ เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพนะครับผม เวียดนามนะครับพบกับทีมชาติไทยนะครับผม ฟอร์ม5หลังสุดในรายการของเวียดนามเนี่ย ชนะไป4เสมอ1นะครับส่วนทางด้านของไทยเนี่ย เช่นเดียวกับเวียดนามเลยครับชนะ4เสมอ1เวียดนามนี่นัดล่าสุดก็ชนะกัมพูชาไปถึง 4-0 นะครับส่วนทางด้านไทยนี่ชนะ สิงคโปร์เจ้าภาพไป 2-0 เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช้างศึกทำผลงานในรอบแบ่งกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับด้วยการคว้าชัยได้ทั้งหมด4นัดที่ลงเตะนะครับ แถมนักเตะตัวหลักได้พักมาในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซะด้วยนะครับบอกเลยว่าเกมรอบรองวันนี้นักเตะอยู่ในสภาพที่ฟิตนะครับพร้อมรบแบบสุดๆเลยนะครับ ในขณะที่ทางเวียดนามเนี่ยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับด้วยการไม่แพ้ใครเลยบวกกับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยังไม่เสียประตูให้ใครอีกเลยนะครับ แต่อย่างว่านะครับเกมนี้เจอกับคู่แข่งที่แย่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนมาโดยตลอดแบบนี้บวกกับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนี่ก็ตกเป็นรองอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคงต้องลุ้นว่านัดนี้จะรับมือเกมรุกของช้างศึกยังไงดีกว่า ก็ไม่แปลกใจเลยที่เกมนี้ราคาเลือกเปิดออกมาให้เสมอกันนะครับเพราะว่านอกจากชื่อชั้นและผลงานจะสูสีกันแล้ว อีกอย่างแมตช์นี้ก็เป็นเกมรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมีทีเด็ดพอจะ พังประตูแข่งไปได้แน่นอนนะครับเกมนี้ฟันธงวางไทยลุย ก็คู่ที่2ครับไปที่โปรตุเกสคัพนะครับผมบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับ วิเซล่านะครับ พบกับสปอร์ติ้งบาก้านะครับผม ก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของวิเซล่านี่ชนะไป3แพ้2นะครับส่วนทางด้านของสปอร์ติ้งบาก้านี่ ชนะ4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะซานตาคาร่าไปถึง6-0นะครับส่วนทางด้านของ วิเซล่านี่ก็ชนะเอสเตล่าไป2-0นะครับผม ก็เป็นการมาโคจรนะครับพบกันของทีมที่อยู่คนละลีกกันนะครับเจ้าบ้านวิเซล่านี่เป็นทีมจากลีกรองที่เกมนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบาก้าครับที่เป็นทีมจากลีกสูงสุด เกรดผู้เล่นนี่แน่นอนอยู่แล้วว่าความแข็งแกร่งของผู้มาเยือนเนี่ยน่าจะดีอยู่เยอะนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ผู้มาเยือนบุกมาต่อครึ่งครบลูก-5นะครับ เกมนี้นำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่าบาก้านี่แข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับแล้วก็เกมรุกก็คมนะครับ แม้จะบุกมาเยือนแต่เชื่อว่าเกมนี้จะขยี้เจ้าบ้านอย่างวิเซล่าได้อย่างแน่นอนนะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเกมนี้ต่อสปอร์ติ้งบาก้า รุย ก็คู่ที่3ครับก็ยังอยู่ที่โปรตุเกสครับนะครับผม ปอร์โต้นะครับ พบกับเบนฟิก้านะครับถือว่าเป็นศึกระหว่างสองทีมใหญ่พบกันนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ของปอร์โต้ก็ชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะไฟเรนเซ่ไปถึง5-1นะครับส่วนทางด้านของเบนฟิก้านี่ก็ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะปากอสเฟเรล่าไป4-1นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นการโคจรมาพบกันของทีมยักษ์ใหญ่ประจำลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านปอร์โต้นี่ผลงานในรายการนี้2เกมหลังก็ชนะรวดและยิงได้ถึง10ประตูเลยนะครับ ในขณะที่ทางเบนฟิก้านี่เจ้าของแชมป์ในรายการนี้ครับสูงสุดนะครับ26สมัยนะครับฟอร์มก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ เรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้เจ้าบ้านฝ่ายต่อปปนะครับเกมนี้ผมแนะนำให้อยู่ฝั่ง รองดีกว่านะครับเพราะว่า บอลใกล้เคียงกันระดับแบบไม่ได้ห่างกันเลยนะครับเกมนี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีนะครับวัดกันที่ในเกมเลยครับเกมนี้แต่โอกาสจบเสมอก็มีสูงครับดังนั้นวัดไปที่บอลรองมองว่ามีโอกาสมากกว่านะครับเกมนี้รองเบนฟิก้าดิลุย ก็ มาที่คู่ที่4ครับคู่สุดท้ายไปที่ ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผม PSV ไอนด์โฮเฟ่นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ โก อเฮด อีเกิล นะครับ ก็ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ PSV นี่ชนะไป3ชนะไป4แพ้1นะครับอันล่าสุดก็ชนะไว้วันไว้ไป4-1นะครับส่วนทางด้านของ โกเฮดอีเกิลนี่ ชนะไป2นะครับแพ้2เสมอ1ครับล่าสุดไปแพ้ในเมเกนไป0-2นะครับผม ก็โกเฮดอีเกิลนะครับ ช่วงหลังเล่นอาจจะเล่นนอกบ้านได้ดีนะครับ หลังจากไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดนะครับ แต่ว่าก็หนักไปทางเสมอถึง 3 เกมนะครับ และ ช่วงก่อนนี้ก็เคยแพ้เกมเยือนมาถึง 6 เกมเลยทีเดียวนะครับ ก็จึงไม่ให้น้ำหนักเท่าไหร่กับการมาเยือน PSV ทีมระดับจ่าฝูงนะครับ เนื่องจากเจ้าบ้านผลงานในบ้านนี่โหดมากนะครับ ฟาดชัยไป 5 แมตช์ติดต่อกันนี้เลยนะครับ กดรวมกัน 16 เม็ดนะครับ นอกจากนั้น4หนหลังที่โกเฮดอีเกิลมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ปรากฏว่าแพ้ออกมาหมดนะครับ โดนยิงรวม 12 เม็ดเลยนะครับ ดังนั้นใน PSV เหนียวเยอะแน่นอนนะครับ ทั้งในเรื่องมาตรฐานและทางบอลนะครับ ราคา 2.25 ขอเชียร์บอลต่อดีกว่าครับ เกมนี้ต่อ PSV แล้วคุณจะรวยลุย ก็ 4 คู่ที่ให้ไปวันนี้ครับ ก็เป็นแนวทางในการวิเคราะห์นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะตามก็ได้หรือว่าจะสวนก็ได้นะครับ ได้หมดเลยครับ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับ แอดไลน์มาที่ @lps30 นะครับ หรือว่ากด คลิก ได้ที่ลิงก์นะครับ ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาร่วมเป็นสมาชิกเดียวกันจ้ะสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้วันที่ 24 ธันวาคมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลุยสิจ้ะ